สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันบ้างไหมครับว่า เออ แต่ละวันของเราเนี่ยมันช่างซ้ำซากน่าเบื่อเหลือเกิน วันนี้เราจะมาลองพลิกมุมมองนั้นกันดูนะครับ โดยอิงจากคำสอนของพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่จะทำให้วันธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยมันพิเศษขึ้นมาได้เลย ผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันเลยใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆ รถก็ติด งานก็กองเต็มโต๊ะ มันรู้สึกเหมือนเราติดอยู่ในลูปที่ไม่มีวันจบสิ้นจริงๆนะครับ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับที่มันบั่นทอนจิตใจเราได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราติดอยู่ในวงจรอะไรสักอย่างเนี่ย พระอาจารย์ท่านมีคำอธิบายที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ครับ พระอาจารย์ท่านเปรียบเทียบความรู้สึกนี้กับคำว่าวัฏสงสาร แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในบริบทนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดแบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะ แต่ท่านเปรียบเปรยว่ามันเป็นเหมือนวงจรชีวิตประจำวันที่เราติดอยู่ ตื่นมาก็เครียด ออกไปทำงาน กลับบ้าน นอน แล้วก็วนลูปกลับไปที่เดิม เหมือนเราติดอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นยังไงอย่างนั้นเลย เอาละครับ และนี่คือ ห้า ขั้นตอนที่เราจะใช้พาตัวเองออกจากคุกนี้ไปด้วยกัน เริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจ คุกแห่งวันธรรมดา ไปจนถึงการค้นพบกุญแจแห่งความขอบคุณ การมองหาความพิเศษ แล้วก็ดูผลลัพธ์ของมุมมองใหม่ และสุดท้ายคือการมองเห็นของขวัญในทุกวันครับ โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับ คุกแห่งวันธรรมดา เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมไอ้กิจวัตรประจำวันเนี่ยมันถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนติดกับดักได้ แล้วทำไมนะ จุดเริ่มต้นของวันสำหรับคนส่วนใหญ่ ถึงเป็นความเครียดไม่ใช่ความรู้สึกขอบคุณ โอ้โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ประชากรโลกตอนนี้มีกว่า แปดพัน ล้านคน แล้วลองนึกภาพตามนะครับว่าจะมีกี่คนที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดว่า โอ้ยต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอเนี่ย เทียบกับคนอีกกลุ่มที่คิดว่า เฮ้ย โชคดีจังที่ได้ตื่นมาอีกวัน เห็นไหมครับ นี่คือกับดักทางความคิดขนาดใหญ่เลยนะ ที่คนส่วนใหญ่กำลังเผชิญอยู่ พอเรารู้ตัวแล้วว่าเรากำลังติดอยู่ในคุก ทีนี้แหละครับ เรามาดูกุญแจที่จะไขเราออกมากันดีกว่า จริง ๆ มันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนความคิดแค่นิดเดียวเองนะ แต่เชื่อเถอะครับว่าพลังของมันมหาศาลเลยทีเดียว และนี่คือประโยคสำคัญครับ ประโยคที่เป็นกุญแจเลย เราโชคดีที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ลองสิครับ แค่เริ่มต้นวันด้วยความคิดนี้ โอ้โห ความรู้สึกทั้งหมด มันจะเปลี่ยนไปทันทีเลย จากที่เคยรู้สึกว่าเป็นภาระ มันจะกลายเป็นว่าเราได้รับโอกาสมาอีกครั้งหนึ่ง สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลย ลองดูที่ช่องซ้ายก่อนนะครับ ความคิดแบบเดิมๆ เฮ้อ ต้องทำงานอีกแล้ว ทีนี้ลองเทียบกับช่องขวา ความคิดแห่งความขอบคุณ โชคดีจัง มีอีกวันให้ทำความดี เห็นความต่างไหมครับ สถานการณ์คืออันเดียวกันเป๊ะเลยนะ แต่การตีความเนี่ยต่างกันคนละเรื่องเลย จากชีวิตน่าเบื่อซ้ำซากกลายเป็นวันที่ราบรื่นแบบนี้แหละ คือสัญญาณของบุญ นี่แหละครับ คือพลังของการเปลี่ยนมุมมอง สุดยอดจริง ๆ โอเค พอเรามีกุญแจอยู่ในมือแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้มันเปิดประตูไปเจออะไรล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาฝึกสายตาของเรากันครับ เราจะมาดูวิธีการมองหาความพิเศษที่มันซ่อนตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรามักจะมองข้ามมันไปตลอดเลย แล้วไอ้ความพิเศษเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ พระอาจารย์ท่านชี้ให้เราเห็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆเหล่านี้แหละ อย่างแรกเลย วันที่ทุกอย่างมันราบรื่น ไม่มีเรื่องวุ่นวายนั่นแหละครับคือความพิเศษแล้ว หรือแค่การเห็นคนแปลกหน้ายิ้มให้กัน การเห็นคนลุกให้คนสูงวัยนั่งบนรถเมล์หรือแค่ได้ยินเสียงคนในครอบครัวหัวเราะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พิเศษได้แล้วครับ เห็นไหมครับว่าความพิเศษมันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะ แค่เราต้องหัดสังเกตมัน และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราเองก็สร้างมันขึ้นมาได้ด้วย ใช่เลยครับ และที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือ เราสามารถเป็นผู้สร้างความพิเศษให้คนอื่นได้ด้วยนะ เหมือนในเรื่องเล่านี้เลยครับ แค่เราเดินไปชมช่างซ่อมบำรุงว่า โห พี่ทำงานดีมากครับ เยี่ยมเลย ลองคิดดูสิครับว่าคำพูดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราเนี่ยอาจจะเป็นคำชมเดียวที่เขาได้รับในวันนั้นเลยก็ได้ แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนวันธรรมดาธรรมดาของเขาให้กลายเป็นวันที่พิเศษสุดๆ ได้ในทันทีเลย แล้วถ้าเราฝึกมองโลกแบบนี้ไปเรื่อยๆ บ่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่การรู้สึกดีเป็นครั้งคราวนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงสภาวะข้างในใจของเราไปเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสันตุฏฐี หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือความสันโดษ ความพอใจในสิ่งที่เรามีนั่นเองครับ เราจะเริ่มรู้สึกว่าเออชีวิตของเรามันก็ดีอยู่แล้วนี่นา มันมีคุณค่าในตัวมันเอง เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามหาความสุขจากสิ่งนอกตัวตลอดเวลา แต่เราสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้เลย สไลด์นี้คือการตอกย้ำหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้ได้ วันที่มันราบรื่นเนี่ยมันไม่ใช่วันที่น่าเบื่อนะ แต่มันคือวันที่โชคดี เป็นวันที่บุญรักษา เป็นวันที่ทำให้เราต้องไม่ต้องไปเจอกับอุปสรรคอะไรเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ควรค่าแก่การขอบคุณอย่างยิ่งเลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว นี่คือบทสรุปและข้อคิดสำคัญ ที่เราจะสามารถนำแนวคิดทั้งหมดนี้ไปใช้ได้ทันที เพื่อเปลี่ยนทุกๆวันให้กลายเป็นของขวัญที่ล้ำค่าครับ ประโยคนี้ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ลองคิดตามดูนะ การที่เราได้ตื่นขึ้นมาในวันนี้เนี่ย มันเป็นผลมาจากการที่เราดูแลตัวเองมาอย่างดีเมื่อวาน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในวันนี้ ก็คือการสร้างโอกาสที่ดีที่สุดให้กับวันพรุ่งนี้ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ชีวิตเราไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้วันเดียวเท่านั้น สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ เป็น สาม ขั้นตอนที่เราเอาไปใช้ได้เลย หนึ่ง. ตื่นมาขอบคุณตัวเองก่อนเลยที่ยังมีชีวิตรอดมาอีกวัน สอง. ตั้งใจมองหาสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆที่อยู่รอบตัวเรา และ สาม. เปลี่ยนมุมมองใหม่ มองว่าความราบรื่นในชีวิตประจำวันเนี่ยคือความโชคดี คือพรอย่างหนึ่ง สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ลองนำไปคิดต่อ แล้วก็ลงมือทำได้ทันทีเลยนะครับว่า วันนี้ท่ามกลางเรื่องราวธรรมดาธรรมดาในชีวิต มีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่ที่รอให้เราไปค้นพบ ลองมองหามันดูนะครับ